มีไม้สองไม้จาก Mizuno เนาะเรายังไม่เคยรีวิวเลยนะ เดี๋ยวอันนี้ในปีนี้ก็รอบแรกเลยอันนี้เลย 2 ตัวนี้เป็น Fortius 11 Quick ก็ตัวนี้ Altius 02สำหรับพี่อะตัวนี้ก้านอ่อนไปหน่อย ตีแล้วมันหน่วง ตัวเนี้ยบุกสนุกก้านก็ไม่แข็งเกินไป สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาลองดูไม้ มีไม้สองไม้จาก Mizuno เนาะเรายังไม่เคยรีวิวเลยนะ เดี๋ยวอันนี้ในปีนี้ก็รอบแรกเลยอันนี้เลย 2 ตัวนี้เป็น Fortius 11 Quick ก็ตัวนี้ Altius 02 ซึ่ง 2 ตัวเนี้ยคือเป็นสาย control แล้วก็ตัวนี้เป็นสายบุกเลยเป็นไม้ก้านก็ออกแข็งๆอ่ะหัวหนัก แต่ว่าก็ดูดีนะตัวเนี้ยแล้วก็ตัวนี้จะเป็นหัว balance ก้านกลางไปอ่อนทั้ง 2 ตัวเป็น 4U ทั้งคู่เลยนะ ขึ้นเอ็น27 ปอนด์ทั้งคู่เลย ตัวเทคโนโลยีเนี่ยทั้งของตัว Fortius กับ Altius เนี่ยเป็นไม้ที่ตัวท็อปทั้งคู่นะครับทั้งเทคโนโลยีเนี่ยมาครบไม่ว่าจะเป็นเรื่องการซับแรงสะเทือน ป้องกันการบิดตัวของหน้าไม้เวลามันตีลูกออกไปนะครับมีมาครบทั้งคู่นะครับแล้วก็ตัวเนี้ยก็ราคาประมาณ 4,000 ปลายๆเนาะตัวนี้ก็ประมาณมา 4,000 ปลายๆถึง 5,000 ต้นนะแต่ว่าในไทยนี่ต้องลองหาดูนะตัวนี้ยังพอเห็นนะ Fortius เนี่ยแต่ Altius นี่ก็หายากอยู่เดี๋ยวมาดูกันว่าลองแล้วเป็นยังไงนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังเจ้าของไม้คือน้องซัน
ไปเลยครับ
สวัสดีครับ
ก้านอ่อน ตกฟิเตอร์ เอาไม่ตายเอาไม่ตายรู้แล้วจับ feeling ได้แล้วน้องซันเป็นไงสองตัวนี้ที่ซื้อมารู้สึกได้ลองแล้ว
รู้สึกถ้าเกมบุกตัวนี้จะบุกได้สนุกกว่ามันกว่า แต่ว่าถ้าอยากเล่นแบบสายวางลูกหน่อยเล่นหน้าเร็วๆหน่อยก็จะเป็นทางด้านของ Altius 02 แต่รู้สึกว่าเล่นได้ง่ายกว่า
ความต่างของ2ตัวนี้สำหรับพี่นะตัวนี้บุกสนุกก้านก็ไม่แข็งเกินไปกำลังพอดีนุ่มดีนะส่วนตัวนี้เป็นไม้สายออลาวนะสำหรับพี่ตัวนี้ก้านอ่อนไปหน่อยตีแล้วมันหน่วงแต่ว่าถ้าเกิดคนที่มีแรงน้อยหรือผู้หญิงอ่ะอันนี้เหมาะเลย
อันนี้แบบขอรีวิวโดยที่ไม่ได้แบบตัดสเปคออกไปเลยนะคะว่าเทคโนโลยีเขาใส่อะไรมาบ้างเอาเป็นว่าถ้าสมมติว่าได้จับครั้งแรกแล้วลองตีเลยนะคะตัวนี้ก้านค่อนข้างอ่อนเขาบอกว่าก้านกลางหรือไงไม่รู้แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันอ่อนเลยอะตีได้ง่ายเหมาะกับผู้หญิงมือใหม่ก็ตีได้เป็นไม้
เริ่มต้นนะ
4U G6 ที่แบบ grip กำลังดีอะค่ะเป็นไม้ balance ก็ประมาณ295ใช่ไหมคะตีก้านอ่อนก็ตีได้ง่ายอันนี้น้องซันเนี่ยเขาฝากเพื่อนซื้อจากญี่ปุ่นเลยนะคะราคาเนี่ยเกือบ 5,000 บาททำไงน้องเราสายอุปกรณ์ขนาดนี้ตัวนี้นะคะก็เหมาะสำหรับผู้หญิงมือใหม่ใครที่เริ่มตีแบดมินตันแล้วอยากไปแบรนด์ Mizuno นะคะแล้วก็มันสวยดีนะชมพูชมพูดีนะคะก็เลือกตัวนี้ได้นะคะตีไม่ยากบอกเลยว่าตีไม่ยากหน้าเน็ตทำได้ดีหลังคอร์ดก็ safe ถึงหลังบุกก็ใช้ได้นะบุกก็ใช้ได้นะคะสำหรับคนที่มีแรงน้อยนะคะแต่ถ้าใครที่อยากจะเพิ่มแรงบุกขึ้นมาก็อาจจะอยากเพิ่มก้านที่มันแข็งขึ้นมาหน่อยนะคะเพื่อเพิ่มความแม่นยำแต่ก็ต้องบอกว่าก็ต้องเหมาะกับคนที่มีความแข็งแรงประมาณนึงอาจจะแบบไม่ได้เหมาะกับผู้หญิงมือใหม่เลยก็คือตัว Fortius 11 Quick ก้านค่อนข้างแข็งกว่าตัวนี้ถ้าอันนี้เป็นก้านอ่อนอันนี้จะจัดให้เป็นก้านมีเดียมนะคะอาจจะเหมาะกับผู้ชายคนที่ตีมาระดับหนึ่งแล้วชอบเป็นสายบุกแต่ตัวนี้ก็จะไม่ได้บุกเหมือนกับ 99 Pro หรือ 88D Pro ไม่ใช่จะออกเป็นแนวของ All Around ที่เป็นก้านแข็งพี่เปอร์ว่ามันคือสเปคของ
อันนี้เป็นหัวหนักแต่มันไม่ได้แบบหัวหนักมากๆหัวหนักนิดๆก้านออกกลางๆมากกว่าแต่ว่าสรุปก็คือไอ้ตัวนี้ตีง่ายบุกสนุกแหละไม่เมื่อยแขนนะ
balance ถ้าใครที่อยากหาซื้อเราไม่แน่ใจว่าในเมืองไทยมันหาซื้อได้ง่ายไหม
เห็นมีอยู่นะตัวนี้เห็นเยอะอยู่
ใช่ไหมคะแต่ก็ราคาเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะเทคโนโลยีเขาก็จัดมาเต็มเพราะว่าเป็นไม้รุ่นท็อปนะคะยังไงแล้วก็ขอบคุณน้องซันนะคะที่ส่งไม้มาให้เรา
ที่ ซื้อไม้มาให้เรารีวิว
ที่ซื้อไม้
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe ด้วยนะครับ